ถ้างั้นผมขอห่ออาหารที่เหลือกลับบ้านได้ไหมครับเจ้านาย
มันคงจนเหรอพี่
อ๋อเข้ามากรุงเทพเพื่อมาชุบตัวว่างั้น
ทำงานส่งเงินให้ที่บ้านจนตัวเองไม่มีจะกิน
กัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โอ้โหกัน นี่ชีวิตแกแบบยากจนถึงขนาดต้องห่อข้าวมากินเองเลยเหรอหมูแดดเดียวด้วย
มันคงจนแหละพี่ เห็นว่ามาจากต่างจังหวัด
อืมอ๋อเข้ามากรุงเทพเพื่อมาหางานทำแต่ดันห่อข้าวมากินเองเนี่ยนะ
บ้านมันคงมีหนี้อ่ะ ทำงานส่งเงินให้ที่บ้านจนตัวเองไม่มีจะกินอะ
โอ้โหน่าสงสาร อ๋อเข้ามากรุงเทพเพื่อมาชุบตัวว่างั้น <laughs> ติยังไงก็ล้างความเป็นชนบทไม่หมดหรอกเว้ย <laughs> ดูดิห่อข้าวมาด้วย หมูแดดเดียว
กินข้าวกันเถอะพี่
<laughs> ไป เออฟัง เขายืมตังค์หน่อยดิ
โอ้ยพี่กรณ์อีกแล้วไม่มีเงินให้ยืมหรอก
แกไม่ต้องมาโกหกวันก่อนแกเพิ่งได้ค่าคอมไป
ฉันก็มีเรื่องต้องใช้เงินเหมือนกันอะ
แกจะใช้อะไรนักหนาไม่ผ่อนกระเป๋าแบรนด์เนมก็ศัลยกรรมหน้ามีอยู่สองอย่าง
อืมปากดีจังเลยนะพี่กรณ์ แล้วทีพี่อะฉันรู้นะว่าพี่ติดการพนันอะ
โอ้พูดซะเสียเลยก็แค่แทงบอลนิดๆหน่อยๆตามภาษาผู้ชาย
เหรอและที่ชอบไปเปย์เด็กๆนักศึกษาพอน้องเขาพี่คะพี่คะพี่ก็โอนให้เขาหมดตูดแล้ว
น้องเขาน่ารักก็เลยใจอ่อน
อือหือปัญญาอ่อนนะดิโดนเด็กมันหลอกยังไม่รู้ตัวอีก
ตกลงย้ายยืมไหมเนี่ย
อืม ให้ก็ได้ แต่ว่า ดอกร้อยละยี่สิบนะ
อะไรวะคนกันเองดอกร้อยละยี่เลยเหรอ
ก็ ถ้าพี่ไม่เอาพี่ก็รอค่าคอมออกก็แล้วกัน
โหรอไม่ไหวนะสิตอนนี้เครื่องเสียงกำลังลดราคาเลยอยากได้เครื่องเสียงอยากมาทำ home theater ที่บ้านแบบสาวๆมาจะได้เปิดหนังดูกันเงี้ย
งั้นจะเอาไหมล่ะก็ ดอกร้อยละยี่สิบอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะได้ค่าคอมอยู่แล้วพี่เสียค่าดอกแค่เดือนเดียวเอง
อืมก็ได้
จะเอาเท่าไหร่
ห้าหมื่น
อื้อหือ เยอะซะด้วย มา เรียบร้อย
นี่ทุกคน เย็นนี้ไปกินข้าวกัน ฉันเลี้ยงเอง
เจ้านายถูกหวยเหรอคะ
ไม่ใช่ แต่ว่าลูกค้าเซ็นสัญญาพร้อมกันห้ารายต่างหาก
โอ้โห ยินดีด้วยนะครับเจ้านาย
กัน เธอไปกินด้วยนะ
เอ่อ ครับ
อิ่มกันแล้วใช่ไหม เอาอะไรเพิ่มอีกไหม
อืมไม่ละค่ะ
ไม่นะครับ
ถ้างั้นผม ขอห่ออาหารที่เหลือกลับบ้านได้ไหมครับเจ้านาย
อื้อหือแกจะบ้าเหรอเอาของเหลือกลับบ้านทำไม
นั่นสิ ทำตัวน่าเกลียดพี่จะอ้วก
อืม
กัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับคือผมแค่ประหยัดนะครับ แล้วอาหารพวกนี้เราก็ใช้ช้อนกลางกันด้วยคงไม่เป็นไรหรอก
อืมเรียบร้อยแหมงกจังเลย
โอเค เข้าแล้ว พี่คืนเงินได้ทันเวลาพอดีเลยนะ ที่ฉันว่าจะไปอัพหน้าใหม่ที่เกาหลีสักหน่อย
<laughs> นี่แกจะบอกนะว่าแกจะลางานเองเนี่ยอย่าคิดว่าเจ้านายโง่นะเว้ยกลับมาทีไรหน้าเปลี่ยนทุกทีไม่รู้ตมให้เข้าประเทศได้ไงว่าหน้าไม่เหมือนในพาสปอร์ตเลย
เออน่ะพี่ ความสุขของฉันน่ะ ก็เหมือนพี่แหละ เที่ยวเอาเงินไปเลี้ยงสาวๆไม่ก็ไปแทงบอลน่ะ
โอ้โหตายไปก็ไม่ได้แทงไม่ได้เอาแล้วเว้ยต้องรีบแทง <laughs>
ฉันก็เหมือนกัน มีเงินก็ต้องใช้ไง เออพี่กรณ์ โรงแรมใกล้ๆบริษัทเราอ่ะเขามีบุฟเฟ่เนื้อวากิว เอ ห้า ด้วยนะ แล้วก็ lobster ด้วย
โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลเลยมีกุ้งแม่น้ำไหมวะ
รู้สึกว่าจะมีนะ วันนี้เราไปกินกันไหม หัวละแค่ประมาณสองพันเอง
เอาสิได้เลยเต็มกระเป๋าตอนนี้แต่ว่า เราไปหาข้าวเที่ยงกินก่อนดีกว่า
หิว
เออไป
กัน ไม่ไปกินข้าวกับเพื่อนเขาเหรอ
ไม่เลยครับผมกินแบบนี้สะดวกกว่าครับแล้วก็ประหยัดด้วย
งั้นฉันไปประชุมก่อนนะ
ครับคุณเดีย
โอ้โหอิ่มมากเลยอ่ะอ๋อย
เขาดูพี่ยัดไปดิ
โอ้ยได้ไงบุฟเฟ่ต์นะต้องกินให้คุ้มเว้ย
ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้งอร่อยถูกหลักอนามัยนะครับ
เฮ้ยพี่ดูนั่นดิ
เฮ้ย ไม่ได้กันนี่หว่า
น้ำจิ้มรสเด็ดเหมือนเดิมครับไม้ละห้าบาทห้าบาทเลยครับ ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้งไม้ละห้าบาทห้าบาทน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับลูกชิ้นครับ
โหย ไงวะกัน เอาลูกชิ้นสักร้อยหนึ่งสิ
ได้ครับ
ขอชิมไม้เองนะ อือหือแหละได้เปรี้ยวงี้ป่ะโอ้โหใครจะไปกินลงเนี่ยเอาอะไรมาขายวะกันโอ้โห เฮ้ยไม่เอาแล้ว โอ้โหขายอะไรแบบนี้ใครจะไปกินไปเถอะ เออ
เอาไปฝากไอ้ด่างข้างหอก็ได้วะ ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มรสเด็ดเจ้าเดิมครับ
ฟังฟังฟัง อืมพี่ขอปรึกษาอะไรหน่อยสิคืองี้นะแฟนพี่เขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศแต่แม่งเมื่อวานเนี่ยพี่เพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เขาอะ หมดตูดเลยฟังพอจะมีให้ยืมสักหน่อยไหม
โอ้ยอีกแล้วเหรอพี่ ไม่มีให้ยืมหรอก พี่ดูนี่ ค่าบัตรเครดิตชั้นสามใบเรียกมาเก็บเงินอะรวมทั้งหมดเกือบสองแสนแน่
โอ้ยบ้าเอ้ยชาอะไรนักหนาวะเนี่ยเป็นแสนเลย
ก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าอะ
โอ้นี่พี่ว่าแกเลิกทำศัลยกรรมด้วยดีกว่านะเห็นไปทีไรหมดเป็นแสนทุกที
พี่ไม่ต้องมาสอนฉันเลยพี่อย่าเลิกเอาเงินไปเลี้ยงสาวให้ได้ก่อนเถอะ
นี่พวกเธอ เย็นนี้ว่างกันไหม กันเขาชวนไปกินเลี้ยงน่ะ
ไอ้กันเนี่ยนะชวน
อืมใช่ เดี๋ยวพอเลิกงานเราไปพร้อมกันนะ
เออ โอ้โห
ไอ้กันนะนะ
เออไอ้กัน ถ้าเราไปเราต้องจ่ายหรือเปล่าวะ เจ้านาย นี่เรามาบ้านใครอะครับ
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ
สวัสดีครับทุกคน
กัน บ้านเธอสวยดีนี่
ครับ
ฮะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
เป็นไปได้สิครับ ที่ผมขยันทำงานหาเงินก็เพื่อซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็สิ้นปีนี้ตั้งใจว่าจะแต่งงาน สร้างเนื้อสร้างตัวที่กรุงเทพ พอเก็บเงินได้สักก้อนก็จะกลับบ้านนอกแล้วก็ไปหาอะไรทำในชุมชนนะครับ
อ้าว แล้วบ้านหลังนี้ล่ะ
อาจจะปล่อยเช่าครับคุณเดีย จะได้เป็นรายได้อีกทางหรือไม่ก็อาจจะขายไปเลยแล้วก็เอาเงินก้อนไปฝากธนาคารไปใช้ตอนแก่
เดี๋ยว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 พูดเป็นเล่นแกยังห่อข้าวมากินที่ทำงานอยู่เลยจะมีปัญญาซื้อบ้านขนาดนี้เหรอวะ
แถมยังเอาของเหลือกลับบ้านอีกจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อบ้าน
เออ
กันเขาไม่ได้โม้หรอก ก็กันนี่แหละ ที่ไปค้นหาลูกค้าให้ฉันได้เดือนละไม่ต่ำกว่าห้าราย ที่ฉันพาพวกเธอไปฉลองได้ทุกเดือน ก็ผลงานของกันเขาทั้งนั้น พวกเธอคิดว่ากันเขาจะได้ค่าคอมเท่าไหร่ล่ะ
ผมอดทนกินประหยัด หางานพิเศษทำหลังเลิกงาน ก็เพื่อบ้านหลังนี้ครับ
ต่างจากพวกเธอที่ใช้เงินเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ขาดการวางแผนการเงินที่ดีจนทำให้ตัวเองต้องเป็นหนี้ ถ้าพวกเธอยังไม่หยุด อีกหน่อยก็ต้องไปกู้นอกระบบ แล้วก็จะไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้อีกเลย
เออกันงั้นแกช่วยมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้พี่หน่อยดิ
ก็ไม่เห็นยากเลยครับ แค่หยุดฟุ่มเฟือย แล้วอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างอนาคต ก็เลี่ยงซะ
เธอเนี่ย ทำให้ฉันนึกถึงอดีต ก่อนที่ฉันจะมีบริษัทอ่ะ ฉันก็ต้องอดมื้อกินมื้อแบบเธอนี่แหละ แต่ผลของมันก็ทำให้เราหายเหนื่อย
ครับ ผมยอมเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าไปเหนื่อยตอนแก่ครับ
จริงไหมล่ะ คุณฟาง คุณกรณ์
ครับ
อะไรที่ไม่พร้อมอย่าซื้อ อะไรที่เป็นหนี้อย่าหาทำ จงวางแผนชีวิตให้ดี แล้วตอนแก่ชีวิตของเราจะได้ไม่ลำบาก ที่สำคัญอย่าดูถูกการใช้ชีวิตของคนอื่นที่เขาประหยัด เพราะเขาก็ทำเพื่อบั้นปลายชีวิตที่สุขสบาย
เป็นไปได้ยังไง
ฮะ ไหนบอกไอ้ไหนบอกไอ้ฮะก่อน
เป็นไปได้ยังไงอ่ะอ่ะอ่ะมาพร้อม
เป็นไปได้ไงพร้อมกันเลย
เอาไง โอเคเป็นไปไม่ได้
พวกเธอคิดว่าที่ฉันอะไรนะไม่ใช่
ดิฉันพาเพราะเธอไปตลอด
<laughs> ขอโทษค่ะ ต่างจากพวกเธอที่ใช้เงินเป็น
เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย
เหมือนแบบอันนี้เป็นอะไร ขอโทษค่ะทุกคน
อืมอะไรวะ
ปัญญาอ่อน
เออ โดนเด็กหลอกยังไม่รู้ตัว
อ่ะเข้าเข้าตรงไหนดีไหม
แกจะบ้าไงเอาหาเหลือกลับบ้านทำไม
อืม
สี่ทำตัวนะ
ฉันก็เหมือนกัน อะไรนะ
มีเงินก็ต้องใช้จะเก็บไว้ทำไม
เออ
อ่ะเข้าตรงนี้ห้า
สี่สามสอง
เออ นี่พี่กรณ์
หืม
โรงแรมใกล้ๆบริษัทเราอ่ะ เขามีบุฟเฟ่ต์ทุย
หืมบุฟเฟ่ทุย
บุฟเฟ่ต์เนื้อวากิวเอห้า
บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ่ะประโยคนี้นะ
เอ ห้าไม่ใช่ห้าเอ
โอเคนะบุฟฟี่